สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์วิบูลย์ประพัฒน์ชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนนารีรัตน์ปี 2543 ครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดการอยู่ที่ห้างมาร์คโฟพลาซ่านะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ ร้านคิมคาเฟ่และร้านมิซาเอะด้านหลังนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ เบนณัฐศิแสงวรนิตนะคะ จบการศึกษาจากโรงเรียนนารีรัตน์ห้องศิลป์ฝรั่งเศสในปีการศึกษา 2566 ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็น Product Delivery Manager หรือว่าผู้จัดการฝ่ายส่งมอบผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nexter Digital and Solution หรือว่าที่รู้จักกันในนามคิวช่างค่ะ แล้วก็ดูทีมที่เป็นเรื่อง Payment แล้วก็แอปพลิเคชันที่ให้ช่างใช้ในการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพจนพร ปริญญาธนกุลค่ะ เป็นกุมารแพทย์โรงพยาบาลแพร่ค่ะ จบนารีรัตน์ปี 39 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ณัฐธิดาทวีเจริญหรือน้ำหอม ศิษย์เก่าศิลป์ฝรั่งเศส ปีการศึกษา 2555 จบการศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ 2 Master of Law จาก Cornell University ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยทุนรัฐบาลไทย UIS รุ่นที่ 7 ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายผู้ประกอบธุรกิจ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรสิริไสสวัสดิ์นะคะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ จบเมื่อปี 2528 ค่ะ ก็ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านสวนไทรทองไส้กรอกเผาเตาดินค่ะ อยู่ที่อำเภอเด่นชัยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวได้ ความต้องการของดิฉันที่เกี่ยวกับเด็กที่จบมาใหม่นะคะ เราในฐานะแม่และฐานะผู้ประกอบการ อยากได้เด็กที่ ไม่ใช่สักแต่เรียนนะคะ ก็ให้มีกิจกรรมด้วย แล้วก็มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับ การใช้ชีวิต เช่นทำงานบ้านบ้าง สามารถทำอะไรด้วยตัวเองเป็น ไม่ใช่ว่าจบมาแล้วเกรด 4 แต่ทำอะไรไม่เป็นเลย อย่างนั้นก็ไม่น่าจะเอาตัวรอดในสังคมปัจจุบันนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอันดับแรกเลย คือจะต้องมี creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะกล้าคิดนอกกรอบ อันดับที่2เนี่ยค่ะคือ critical thinking จะต้องมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลที่ได้รับมานะคะอย่างเป็นระบบ อย่าเอาแค่คำตอบ เราต้องรู้กระบวนการที่นำมาซึ่งคำตอบนั้นด้วยนะคะ อันดับที่3จะต้องมี agility นะคะ มีความยืดหยุ่นในการเปิดใจพร้อมเรียนรู้และรับฟังสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้ว4เนี่ยคือมี resilience เราจะต้องมีความสามารถในการที่จะปรับตัวให้ทันต่อสิ่งที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าเยาวชนควรจะมีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือเป็น lifelong learner นะคะ สามารถ รองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในทางสังคมและเทคโนโลยีนะคะ มีความยืดหยุ่นสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาและสิ่งที่ท้าทายต่างๆนะคะ มีความคิดนอกกรอบและสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ มีทักษะทางดิจิทัลนะคะ แล้วก็มีทักษะในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือควรที่จะมีจิตสำนึกในการช่วยกันดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
พูดในมุมมองของในที่ทำงานละกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรับน้องๆเข้ามาทำงานร่วมกันใหม่ก็คิดว่าต้องการเด็กที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำในขณะเดียวกันก็ยังอยู่ภายใต้กรอบของการรู้กาลเทศะเนาะแล้วก็มีความรับผิดชอบค่ะ อันนี้สำคัญมาก คิดว่าในยุคนี้ไม่ได้ต้องการเด็กที่อยากให้เราไปคอยบอกเขา 1 2 3 4 5 6 ว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนเนาะเราต้องการจะบอกเขาว่าโอเคบริษัทต้องการสิ่งนี้พี่อยากได้แบบนี้น้องไปคิดมาเลย แล้วก็ไปหาวิธีทำมาเนาะค่ะ เราต้องการเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำค่ะ
ก่อนอื่นคืออยากให้ผู้ที่มาสมัครงานมีความชอบและความรักในงาน อยากให้เขามี passion ครับถ้าเขามีสิ่งพวกนี้จะทำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างประสบความสำเร็จในการทำงานต่อไปครับ ครับดีมากเลยครับที่มีห้องเรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่ ผมอยากให้เพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของวิชากฎหมาย แล้วก็อยากให้มีเรื่องของการเอาตัวรอดในสังคม และที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ ซึ่งทุกวันนี้การเงินมันอยู่รอบตัวเราเลย
คิดว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรนะคะ แล้วโรงเรียนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เขาเนี่ยไปถึงความฝันนั้นได้นะคะ ขอพูดในฐานะของเด็กศิลป์ฝรั่งเศสละกันค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราเลือกเรียนฝรั่งเศสเพราะว่าเราชอบภาษาเราก็อยากเรียนนิติศาสตร์ พอเราเข้าไปเรียนนิติศาสตร์แล้วเนี่ยค่ะ มีบางครั้งที่เราจะต้องอ่านเท็กซ์ฝรั่งเศส เราก็นำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ได้ นอกจากนี้เนี่ยค่ะภาษาฝรั่งเศสยังเป็นภาษาทางการที่ใช้ในองค์กรระหว่างประเทศ อย่างเช่น UN UNESCO หรือว่า ICRC ค่ะ นั้นน่ะมันก็เลยเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเราแหละที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยค่ะการที่เราได้เรียนกับคนที่มีความสนใจเหมือนกันอยากจะเข้าคณะเดียวกันเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีแรงกระตุ้นที่จะตั้งใจเรียนขึ้นมานะคะแล้วก็ช่วยกันเรียนช่วยกันติวซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการจับกลุ่มติวกับเพื่อนที่อยู่ต่างแผนการเรียนเช่นกันค่ะถ้าสมมุติว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถมีห้องเรียนแบบนี้ได้เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยค่ะ
ห้องเรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนที่ได้เข้าห้องเรียนเหล่านี้จะได้รับความรู้พื้นฐานและทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย นักเรียนสามารถตั้งเป้าหมายได้ตั้งแต่แรก และทำให้เขามาอยู่ในสภาพแวดล้อมด้วยกันมีความมุ่งมั่นและมีแรงบันดาลใจ ทำให้ไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น การที่เขาได้ลองเรียนและศึกษาวิชาที่ชอบเนี่ยสามารถให้เขาค้นพบตัวเองได้เร็วขึ้น และก็เลือกเดินในเส้นทางอาชีพได้อย่างมั่นใจ ในหลักสูตรวิชา อาชีพสายวิชาแพทย์เนี่ย ถือว่ามีความต้องการทางตลาดสูงมาก อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเราขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ ถ้าเลือกเส้นทางนี้สามารถเรียนต่อในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพได้หลายวิชาชีพ นอกจากแพทย์ก็อย่างเช่นทันตแพทย์ เภสัชกร เทคนิคการแพทย์เป็นต้นนะคะ
เรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่เนี่ย ทางโรงเรียนก็มีหลักสูตรการศึกษาภาคปกติไว้ควบคู่กันไปด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดน้องๆนักเรียนได้ลองเรียนไปแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ หรือต่อให้เรียนไปจนถึงม.6 แล้วแล้วไปค้นพบความจริงทีหลังว่าอ้าว ไม่ใช่นะ ตอนมหาลัยฉันก็ไม่ได้อยากได้แล้วจะทำยังไง ก็คิดว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าความรู้พื้นฐานในการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ยังคงมีอยู่ และมีอย่างเพียงพอที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถปรับเส้นทางการเดินของชีวิตของตัวเองได้เนาะไม่ใช่ว่าเลือกไปแล้วแล้วก็จะต้องเลือกอย่างนั้นตลอดไปค่ะ
หลักสูตรของนารีรัตน์ที่จะเปิดใหม่เกี่ยวกับการให้เรียนโดยตรงกับอาชีพที่ต้องการ ก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าสมัยที่ดิฉันเรียนอายุ 18 ดิฉันไม่สามารถจะรู้ตัวเองว่าดิฉันควรจะเรียนอะไรมาบ้าง เพื่อที่จะไปสอบเพื่อจะไปประกอบอาชีพที่เราต้องการ ดิฉันก็จบพยาบาลมานะคะ จากพุทธชินราช แต่อาชีพปัจจุบันดิฉันกลับเป็นทำร้านอาหารหรือทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งก็ไม่ได้ตรงกับสายที่เราชอบ เพราะดิฉันชอบอาร์ต แต่ดิฉันค้นพบตัวเองไม่เจอก็ไปเรียนสายวิทย์ ก็แนะนำนะคะว่า ลองไปสมัครดู เพราะว่า ดิฉันจบจากนารี แล้วก็มีลูก3คนก็จบนารีรัตน์เหมือนกัน ลูกคนโตนะคะ จบตั้งเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ชื่อไซไซสวัสดิ์นะคะ จบคณะ เศรษฐศาสตร์มช.จบมาก็มาประกอบอาชีพทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ มีอาชีพเสริมเป็นโปรกอล์ฟซึ่งเขาสามารถเล่นกอล์ฟได้สมัยตั้งแต่เป็นนักเรียนเป็นตัวเยาวชนจังหวัดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพ แล้วก็เราสามารถเอาประสบการณ์ที่เราเป็นนักกีฬามาเป็นอาชีพเสริมได้ ส่วนคนที่สองชื่อซันไสสวัสดิ์จบคณะสถาปัตย์มช.นะคะตอนนี้ก็ประกอบอาชีพทำร้านกาแฟแล้วก็อาชีพเสริมเขาก็เรียนฮวงจุ้ยมาสามารถดูฮวงจุ้ยได้แล้วก็คนที่3ชื่อเซฟไสสวัสดิ์จบมหาลัยเกษตรคณะสังคมนะคะปัจจุบันเป็นนักแสดงค่ะ เขาตีกลองให้กับคณะวงดนตรีโรงเรียนนารีรัตน์ตั้งแต่สมัยเรียน ก็มีความสามารถพิเศษตั้งแต่สมัยเรียนนารีรัตน์นะคะ ก็พอไปเรียนเกษตรก็มีความเป็นนักดนตรีของมหาลัย เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นเข้าสู่วงการได้ ก็ทั้ง มารยาทอะไรเราได้รับการบ่มเพาะมาถึงจะเป็นเด็กผู้ชายแต่เราสามารถทำเข้ากับใครก็ได้เพราะว่า โรงเรียนเขาสอนมาดีอะค่ะ ยังไง ก็เชิญชวนนะคะ ว่าถ้าเรามีโอกาสให้เด็กเรียนได้ที่นารีรัตน์เนี่ย ความวางใจหรือความสบายใจที่เราจะ มั่นใจว่าลูกเราจะไปต่อได้ในแนวทางที่เขาต้องการนะคะเราสามารถทำได้เพราะว่าเราเชื่อว่าคณะครูบาอาจารย์จะช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สิ่งที่อยากจะบอกแก่ผู้ปกครองนะคะ ที่กำลังจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าอะค่ะ ก็รู้สึกว่าโรงเรียนนารีรัตน์เนี่ยค่อนข้างมี ทรัพยากรที่ครบพร้อมในการสนับสนุนทางด้านการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถของคณะครูอาจารย์ทุกท่าน หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่มีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วก็อุปกรณ์ห้องแลบหรือว่า ห้องหมวดภาษาอังกฤษ ห้องหมวดภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ ก็คือในทุกสาขาการศึกษาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ก็ค่อนข้างมีครอบคลุมนะคะ ในถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นตัวเลือกที่ดีในจังหวัดแพร่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าม.ปลายเป็นสิ่งสำคัญกับการเลือกเส้นทางการศึกษาต่อไปตลอดจนถึงการประกอบอาชีพของเยาวชนค่ะ คิดว่าอยากให้ผู้ปกครองลองทำความเข้าใจคุยกับลูกๆหรือบุตรหลานของท่านเนาะว่า จริงๆแล้วอยากทำอะไร คือบางทีเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่ามันดี มันดีจริงๆหรือเปล่า เราไปบังคับเขาหรือว่าเราไปบอกเขาว่าเลือกตามอย่างนี้สิอย่างนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแง่นึงก็ อาจจะขออนุญาตเรียนตามตรง คือเราก็อาจจะต้องยอมรับความจริงเนาะว่าเราไม่ได้รู้จักทุกอาชีพในโลก คืออย่างตัวเองอะค่ะ อาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยทราบเนาะ ตอนสมัยเรียนก็ไม่ทราบว่ามีอาชีพนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็จนได้เรียนได้ไปเจอผู้คนเยอะขึ้น ได้ทำกิจกรรมมากขึ้น ได้รู้จักเพื่อนพี่น้องต่างหมวดหมู่ต่างโรงเรียนต่างมหาลัย ถึงจะได้ทราบว่าอ๋อมันมีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากให้ลองเนาะให้ นักเรียนทุกคนได้ลองดู เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะต้องอยู่ติดตัวกับเขาตลอดไปก็คือตัวเขาเอง การเรียนเนี่ยแค่เรียนมันก็เครียดอยู่แล้ว เพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือการแข่งขันเนาะก็ต้องแข่งขันกับเพื่อนๆต้องมีการตัดเกรดแล้วก็มีการตัดคะแนนว่าใครจะเข้าศึกษาต่อได้หรือไม่ได้ต้องไปอันดับ2ไปอันดับ3อะค่ะแค่นี้มันก็เครียดพอแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ควรจะให้คนที่เรารักหรือว่าลูกหลานที่เรารักเนี่ยเขาได้เครียดในสิ่งที่เขาเลือกเองในสิ่งที่เขาชอบและเขาจะทนทำมันไปได้จนถึงที่สุดจนถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จค่ะแล้วสุดท้ายนั่นแหละมันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวเขาเป็นความรู้เป็นความสามารถของเขาที่อยู่กับเขาในวันที่เราอาจจะ ต้องอยู่ห่างกันคนละจังหวัดไม่ได้อยู่ช่วยสนับสนุนเขาเนาะเขาก็จะได้เชื่อมั่นในตัวเองได้แล้วก็มั่นใจในความสามารถของตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะศิษย์เก่านะคะ อยากจะบอกว่าโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะคะ มีการเรียนการสอนที่เข้มแข็ง มีบุคลากรครูที่มีความมุ่งมั่น มีสถานที่และอุปกรณ์ที่ครบพร้อมสำหรับการศึกษา ดิฉันเชื่อมั่นว่าผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่สามารถมั่นใจได้เลยว่าโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่จะเป็นบ้านหลังที่2ที่อบอุ่น และทำให้เด็กสามารถเรียนรู้และเติบโตได้อย่างดีทุกคนแน่นอนค่ะ
ครับนอกจากโรงเรียนนารีรัตน์ ที่จะให้ความรู้ แล้วโรงเรียนนารีรัตน์ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณธรรมและก็มารยาท ผมจึงไว้ใจให้ลูกชายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับอีกทั้งคุณครู ประจำชั้น ยังมี การดูแลเอาใจใส่ที่ดีต่อนักเรียน ในห้องด้วยซึ่งผมสัมผัสได้ในตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะคะก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะว่าโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่เนี่ยค่ะเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมนะคะในด้านบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะในการให้ความรู้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยค่ะในเรื่องของสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะที่เอื้อต่อการเรียนการสอนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็เชื่อมั่นค่ะว่านารีรัตน์จังหวัดแพร่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความฝันของน้องๆเป็นจริงได้ค่ะขอบคุณค่ะ